อุปสรรคกับความสำเร็จ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ ว่าวันนี้ในความสำเร็จหรือว่าเส้นทางที่เรากำลังจะเดินไปอะค่ะ จะต้องมีอุปสรรคเข้ามาเสมอ การที่เราตั้งใจจะทำเป้าหมายอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะพอถึงเวลาแล้วอะค่ะ ก็มีเหตุการณ์บางอย่างทำให้เราไม่ได้ทำซะงั้น อย่างเช่น นาฬิกาไม่ปลุกไม่ตื่น หรือว่าเราไปเจออุบัติเหตุที่เราไม่ได้คาดคิด เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอุบัติเหตุเนี้ยมันจะเกิดขึ้นกับเรา สิ่งที่มันเกิดขึ้นค่ะ ในตอนนี้นะ เราไม่สามารถควบคุมสิ่งตอบรับ หรือว่าสิ่งตอบสนอง หรือว่าแรงกระทบจากคนอื่นที่เข้ามาหาเราได้ แต่สิ่งที่เราทำได้คือเราต้องกลับมาอยู่ในจุดที่เรามีสติให้ได้ค่ะ เพราะว่าจุดที่มีสติเนี่ยจะทำให้เรารู้ตัวว่าไอ้ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ หลายคนนะคะที่วันนี้ไม่มีสตินะคะ แล้วใจเราอะค่ะ ก็จะเผลอไปคิดถึงเรื่องราวที่เราไม่ได้อยากต้องการให้มันเกิดขึ้น อย่างเช่นนะคะ เรื่องของในอนาคตบ้าง เรื่องของคนอื่นบ้าง ปัจจุบันเนี้ยเราเองนะคะที่เป็นทุกข์อยู่ค่ะ คิดถึงเรื่องของคนอื่นตลอดเวลา ทุกคนลองสังเกตไหมว่าวันนี้ใจเราเนี่ยค่ะ ตอนนี้เรารู้สึกอะไรอยู่อ่ะคนนั้นคนนี้คนนู้น เป็นเรื่องปกติเลยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้หน้าที่ของเราคือ ดึงตัวเองกลับมา ดึงตัวเองกลับมาอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ตรงที่เราทำอะไรอยู่ การที่เราจะทำเป้าหมายของตัวเราให้ประสบความสำเร็จนะคะ ตรงนี้นะคะมีสติแล้วนะคะทำอะไรได้ในตอนนี้ทำไปก่อนนะคะ อุปสรรคหรือว่าสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตนะคะ เขาเข้ามาหาอยู่แล้วเราตลอดเวลา เข้ามาทุกวินาทีด้วย แต่วันนี้ถ้าเรามีจุดที่โฟกัสที่เข้มแข็ง ยืนหยัดในสิ่งที่เรากำลังทำหรือว่าในสิ่งที่เขาเรียกกันว่าโฟกัส โฟกัสสำคัญมากๆที่ทำให้มนุษย์คนหนึ่งประสบความสำเร็จ และในขณะที่เราตั้งใจทำอะไรมากๆค่ะ ผลลัพธ์อะค่ะ มันยังไม่เปลี่ยนค่ะ ทุกคนจ๋าให้รู้ไว้เลยนะคะว่าตัวเรานี่แหละค่ะที่ยังไม่เปลี่ยน อาจจะมีปมเล็กๆในใจที่เรากำลังติดค้างอยู่ที่มันกำลังยังไม่ได้รับการแก้ไข มันมีจุดบางสิ่งบางอย่างที่เราจะต้องกลับไปเคลียร์กลับไปต้องไปเข้าใจสิ่งนั้น เพราะนี่คือตัวฉุดรั้งเลยค่ะที่ทำให้เราไม่ไปข้างหน้า ในเรื่องของอุปสรรคค่ะมีผลต่อการลงมือทำมากๆเลยค่ะ เพราะว่าถ้ามีอุปสรรคเมื่อไหร่นะคะ การลงมือทำจะหยุดชะงักทันที และสิ่งนี้ค่ะจะทำให้เราไม่ไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการไว้ครูกุ้งยกตัวอย่างแบบนี้นะคะ อย่างเช่นนะคะ เราเองนะคะ สมมติว่าเราจะขายสินค้าอย่างหนึ่งในขณะที่ขายอยู่นะคะ เกิดเหตุการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้เราการขายของเราหยุดชะงัก อย่างเช่น ฝนตกกลางทาง เราแบบอยู่ๆก็ขายไม่ได้อะไรเงี้ย คนก็ไม่มาเดินอย่างเงี้ยค่ะ และถ้าใจเราอะค่ะ ติดอยู่กับเรื่องนี้ หมายความว่าแย่แล้วว่าขายไม่ดีแน่ๆเลย สิ่งนี้ล่ะค่ะจะเป็นการปิดกั้นออเดอร์ถัดไป แต่ถ้าฝนตกแล้วเรายังรู้สึกดีนะคะ สบายใจนะคะ เอาจริงๆมันก็อาจจะทำไม่ได้หรอกค่ะ มันมันมีสภาวะที่เข้ามา แต่สิ่งที่เราทำได้คือเราต้องรู้ตัวแล้วก็ออกจากเรื่องนั้นให้เร็วที่สุดนะคะ ถ้าเรามัวแต่ฝังความคิดนะคะ อยู่กับเรื่องนั้นนะคะ กลายเป็นว่าเรื่องนี้นะคะจะสร้างสนามพลังงานให้เราไปดึงดูดเรื่องเดียวกันเข้ามาในชีวิตของเรา ความรู้สึกแบบเดียวกันเข้ามาอีกนะคะ หลายๆ ครั้งนะคะ ที่เราเจอแต่เรื่องเดิมๆนะคะ เอ๊ะทำไมฉันเป็นคนแต่เจอเรื่องเนี้ยทำไมชีวิตฉันเจอแต่เรื่องราวแบบเนี้ยทำไมเจอแต่คนแบบเนี้ยทำไมมันเป็นแบบนี้นะ จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอะไรเลยค่ะ จริงๆแล้วมันเป็นอยู่ที่ตัวเรานี่แหละที่ไปติดใจหรือว่าไปยึดติดกับเรื่องราวนั้น สิ่งสำคัญที่มันเกิดขึ้นคือวันนี้เราต้องรู้ตัวก่อนว่าไอการที่เราเป็นแบบนี้ค่ะ มันคือผลจากการกระทำของตัวเราเอง แก้ได้ง่ายๆเลยค่ะทุกคนจ๋าคือการที่รู้ตัวแล้วก็ก้าวข้ามผ่านเรื่องนั้นไปให้ได้ อะไรที่เกิดขึ้นไปแล้วช่างมัน สิ่งที่ทำได้ในนี้คือทำตอนนี้ให้ดีที่สุดอะไรล่ะที่ต้องทำในตอนนี้ทำเลยค่ะ อะไรที่ต้องอยากให้เกิดขึ้น เอาสนามพลังงานที่เรามีค่ะโฟกัสไปในสิ่งที่เราต้องการ ทุกคนรู้ไหมคะว่ามนุษย์ของเรานี่แหละค่ะ มีสนามพลังงานนะคะ สะท้อนออกไปตลอดเวลา มีความคิดที่สะท้อนออกไปตลอดเวลา และไอ้สิ่งที่สะท้อนแบบเนี้ยจะพร้อมเสมอที่จะไปดึงดูดพวกเดียวกันเข้ามาชีวิตของเรา อะไรที่เราส่งออกไปถ้าเป็นเรื่องราวดีๆ เขาจะพร้อมเลยที่จะไปหาสิ่งดีมาให้กับเรา แต่ถ้าวันนี้เราส่งสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่เหมือนกันดึงดูดเข้าหากัน เขาก็จะพร้อมนะคะ ไปเชิญชวนสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นวันนี้อุปสรรคกับความสำเร็จมันมีผลต่อชีวิตของเรามากๆ ในระหว่างที่เราลงมือทำทุกคนจ๋า ถ้าเรารู้สึกกังวลกับอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นนะคะ ให้นำพาตัวเราค่ะ กลับมาอยู่ที่จุดในร่างกายว่าตอนนี้เรามีหน้าที่อะไรและเราต้องทำอะไร นำพาตัวเองค่ะ ไปทำสิ่งนั้น คือออกจากออกจากหัวค่ะ แล้วมาที่ร่างกายของเรานะคะนำพาใจมาอยู่ที่ร่างกายนะคะ เราจะได้เลิกนะคะ อารมณ์ของการคิดมากจนที่เราหยุดชะงักของการลงมือทำวิธีนี้จะเป็นวิธีการแก้ที่ครูกุ้งทำบ่อยมาก วันไหนที่ครูกุ้งคิดมากหรือไม่สบายใจนะคะครูกุ้งจะเอาตัวเราค่ะนำพาไปสู่การลงมือทำเสมอทำอะไรได้ทำไปก่อน วิธีการง่ายๆที่ครูกุ้งทำก็คือจะพาตัวเองไปทำงานบ้านนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ทำงานประจำอยู่หรือว่าในสภาวะนั้นเราไม่สามารถไปทำงานบ้านได้ ก็อะไรล่ะ หรือว่างานที่เราทำในตอนนั้นนะมันคืออะไรก็ทำให้ดีที่สุด เพราะทุกครั้งที่เราคิดเรื่องราวที่ไม่สบายใจค่ะ เรากำลังหยุดลงมือทำโดยที่เราไม่รู้ตัว สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเราก็เสียเวลาไปกับเรื่องนั้น พลังงานในตัวเรามีคุณค่าค่ะ แล้วก็มีจำนวนจำกัดด้วย เราควรเสียพลังงานให้กับคนที่ควรที่จะได้รับพลังงานกับเรา ไม่ใช่กับใครก็ไม่รู้ที่เขาก็ไม่ได้อยากได้พลังงานกับเรา แต่เราเอาพลังงานของเราเนี่ยค่ะไปทุ่มเทกับสิ่งนั้น สิ่งที่เราเรากลับมาก็คือว่าความทุกข์ใจที่เราก็ไม่ได้อยากได้รับ ให้เราคิดแบบนี้ทุกคน ในวันที่เรากำลังเหนื่อยกำลังไม่สบายใจค่ะ ทุกคนก็กำลังใช้ชีวิตแบบเราอยู่เหมือนกัน สิ่งที่เราทำได้คืออยู่ในเส้นทางของตัวเราเอง อยู่ในลู่ทางของตัวเราเอง อยู่ในเส้นทางความสำเร็จของตัวเราเอง อย่าเอาตัวเราค่ะกระโดดไปอยู่ในเส้นทางของคนอื่น เพราะมันทำให้เราเสียเวลา เหมือนกับเรากำลังหยุดเป้าหมายของเรา แล้วกำลังไปดำเนินเป้าหมายใหม่ แต่สิ่งนั้นไม่ใช่ของตัวเราเองทำไปสักพักหนึ่งก็จะหยุดแล้วก็ต้องกลับมาใหม่ เริ่มแล้วเริ่มใหม่แล้วก็เริ่มอีกตลอดเวลา มันจึงไปเห็นเราว่าวนเวียนอยู่ที่เดิม ในวันที่เราเจอเรื่องราวที่ไม่คาดคิดค่ะ เจอเรื่องราวที่มันเป็นอุปสรรคที่หนักๆทำดีมาตลอดแล้วทำไมวันนี้เจอเรื่องราวไม่ดีโอ๊ยทำไมโชคร้ายจัง จุดนี้สำคัญมาก จุดที่เราคิดถึงจุดที่เราเจอในสิ่งที่มัน เอ่อ ไม่คาดคิดนี่แหละค่ะ ถ้ามันเป็นจุดที่เราเจอแล้วเราไม่อยากได้ แต่เราไปให้พลังงานกับสิ่งนี้ สิ่งนั้นกำลังจะขยายตัวขึ้น เหมือนกับเรากำลังเอาน้ำไปรดน้ำสิ่งต้นไม้ที่เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นในบ้านของเราอะค่ะ เหมือนเรากำลังปลูกต้นที่ไม่อยากได้ เหมือนเรากำลังปลูกหญ้าที่ไม่อยากให้ขึ้นในต้นไม้ของเรา เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ สิ่งที่เราทำได้คือ อย่าไปให้ค่าพลังงานในสิ่งที่เราไม่ต้องการ โฟกัสแต่สิ่งที่เราต้องการ สิ่งนี้ไม่ได้พูดง่ายแล้วก็ทำง่าย แต่มันพูดง่ายแล้วมันทำยาก เพราะฉะนั้นวันนี้กระบวนการฝึกจะมีผลของตัวเรา การฝึกมันคือการยกระดับตัวเราให้สูงขึ้น เพื่อให้เรามีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นใครที่วันนี้อยากมีความสุข เราจะต้องกลับมาฝึกตัวเอง ฝึกอะไรได้ฝึกไปก่อน ทำอะไรได้ทำไปก่อน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด หรือว่าทำให้เต็มที่ที่สุดเท่าชีวิตเราจะทำได้ ชีวิตเราไม่มีอะไรมากค่ะ เราเกิดมาเราก็ต้องจากไปจากโลกใบนี้ แต่วันนี้เราจะอยู่อย่างไรล่ะ ในวันที่เรายังไม่จากไปอ่ะ ให้มีความสุข เราเป็นคนเลือกเราเป็นคนเลือกทุกอย่างในชีวิตของเรา แต่เรารู้หรือเปล่าว่าเราเป็นคนเลือกมา อย่ามัวแต่โทษคนอื่นที่เขานำพาชีวิตเราเป็นแบบนี้ เพราะไม่มีใครนำพาชีวิตเราให้เป็นแบบไหน มีแต่ตัวเราเองเนี่ยแหละที่นำพาชีวิตของเราให้ไปในทิศทางที่เราเจออยู่ในตอนนี้ ครูกุ้งขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ได้นะคะ สร้างชีวิตของตัวเราให้มีความสุขในรูปแบบของเราที่เราทำได้ในตอนนี้นะคะ ขอให้วันนี้คือวันที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนนะคะ